อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่พอดีเมื่อวานติดภารกิจนะก็เลยไม่ได้มา ไลฟ์วันนี้ก็มาจัดเต็มนะฮะสำหรับ พญาองคตนะฮะอย่างที่พี่เห็นเลยมาเพียบๆแบบไม่ต้องแย่งกันนะ แล้วก็มีรุ่นอื่นเข้ามาปะปลายนะลูกพี่ลองมาชมดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาทุกองค์แหละนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรรีวิวน้อยๆนะฮะลูกพี่จะได้ไม่ต้องแบบเลือกเยอะนะครับโอเค <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมโอเคมา ลุยที่องคตนะฮะ องคตวันนี้ก็จะมีเข้ามาทั้งหมด กี่องค์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 องค์13 องค์นะฮะมี ซีลเดิม11 องค์นะครับเป็นทองแดงรมดำทั้งหมดนะครับแต่ว่า มีแกะแล้ว2องค์ก็คือจะมีทองแดงรมดำแล้วก็มี ทองฝาบาทแบบชุดแถมทองนะหมายถึงว่าซื้อทองคำแล้วเขาก็แถมฝาบาทให้นะครับตอนนั้นนะ อันนี้เป็นชุดแยกทองคำมานะครับ โอเค นะมาดูทีละองค์แล้วกัน โอเคอันนี้เป็นแกะแล้วนะ ให้ดู นะครับพญาองคต นี่ สวยงามแบบนี้เลยนะครับลักษณะ ตาเส้นรอยริ้วอย่างเงี้ยคือสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดูนิ้วมือ นะครับ นี่ องค์นี้เป็นทองแดงรมดำนะตอนนี้ องค์เนี้ยเปิดเอาไว้อยู่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 เลข9036โอ้โหถ้า เมื่อวานนี้มีคนถูกแน่นอนถ้าเอามาลงเมื่อวานนะ <laughs> 9036นะครับ องคตสวยๆ นี่หางยาวมาถึงนี่นะฮะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าฉลองอายุวัฒนมงคล77ปีของหลวงปู่ศิลานะ เนี่ยออกปี64นะครับ ใช่ปะ ออกปี64วัด โพศรีสะอาดนะครับ นี้อยู่ 1,500 นะครับ ส่วนซีลเดิมเนี่ย ซีลเดิมก็คือ ลุ้นเลขโค้ดนะครับ เนี่ยลุ้นว่าจะได้เลขโค้ดอะไรนะด้านหลัง อันนี้จะแพงขึ้นมา100นี้อยู่ 1,600 นะครับ เป็นแบบ ผิวเดิม ซีลเดิมนะครับแล้วก็ลุ้นเลขโค้ดนะ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรอะพระจะมีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงนี่คือไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็คือ ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าเป็นซีลเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอคน ที่เข้าใจนะพี่เพราะว่าซีลเดิมแกะมาก็คือเอาง่ายๆคือเราก็ไม่รู้ว่าพระด้านไหนจะแบบ มีตำหนิหรือไม่มีตำหนิเนาะ แต่ว่าได้ลุ้นเลขโค้ดก็คือพี่อาจจะได้เลข999 9 3ตัว9 4ตัว1 3ตัว1 4ตัวก็คือเลขสวยไว้ง่ายนะ ก็แล้วแต่ส่วนใครจะเอาไปลุ้นดวงก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ย 1,600 นะมีทั้งหมด11องค์ นะครับ เป็นซีลเดิมทั้งหมดนะ11องค์นะครับ อันนี้คือ บางสุดละนะครับบางสุดละ แบบแกะแล้วอยู่ 1,500 ไม่แกะอยู่ 1,600 โอ้โห ชุดนี้ได้มาเหมามานะครับก็ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้มาค่อนข้างเบาหน่อยก็เอาไปเปิดเบาๆไป นะลูกพี่โอเคต่อไปเป็นทองเนื้อฝาบาทนะครับเป็นชุดแถมทองคำนะครับ เดี๋ยวไล่ไปให้ดูว่า ต่างยังไง นี่นะครับ นี่สวยงาม ฮึบ นี่ด้านหลังก็จะมีทับนะทับ59นี่คือ ต้องทับ59ทุกองค์นะพี่แต่ด้านหน้าก็คือเป็นลุ้นเลขโค้ดเอา ส่วนองค์นี้คือหมายเลข724นะครับ ทับ59นี่คือเป็น น่าจะเป็นเนื้อทองคำนะ หมายถึงว่าเนื้อทองคำอาจจะสร้าง59องค์ประมาณนี้แล้วก็เป็นชุดแถมทองคำแบบนี้ องค์นี้ผมเปิดไว้อยู่ 2,000 บาทนะครับ ชุด เนื้อฝาบาทแถมทองคำ นี่นะครับ อันนี้อยู่ 2,000 ถ้วนนะลูกพี่ โอเคต่อไป เข้ามาใหม่ก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อทองสำริดนะฮะบรรจุ พระผงปิตาจินดามณีนะครับให้ดู นี่นะครับด้าน ล่างนะที่บรรจุผงจินดามณีนะ2สล970นะครับองค์นี้ นี่นะครับเป็นพระศรีอริยะนะครับ องค์นี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ 2,500 นะครับตอนนี้องค์นี้ได้มาเบาก็เปิดเบานะครับ ลองดูว่าลูกพี่ไหวไม่ไหวยังไงก็ทักมา พูดคุยได้นะครับแล้วก็ หนุมานที่ได้เข้ามาใหม่นะครับองค์นี้องค์หนึ่ง แล้วก็องค์เดิมนะฮะ องค์นี้จะออกไปทาง สีทองนะครับออกไปทางแบบชนวนทอง ทองหน่อยนะครับส่วนองค์นี้จะออกเข้มๆหน่อยนะครับ ไปออกไปทางชนวนแบบ ดำๆหน่อยนะครับ นี่ ก็มี2องค์นี้ที่เข้ามาใหม่ส่วนองค์ที่เลี่ยมนี้คือไม่มีกล่องไม่มีกล่องนะครับก็คือเขาเอาไปเลี่ยมทองคำมานะครับ นะแล้วก็แกะทองคำออกแล้วก็ เลยไม่มีกล่องนะองค์นี้ เลข292นะครับองค์นี้ ผมเปิดเอาไว้อยู่ 16,500 บาทนะครับ เขี้ยวสวยนะฮะ 16,500 บาทนะครับองค์นี้ก็ 16,500 เช่นกันนะครับลองดูฮะว่าชอบองค์ไหนนะครับ อันนี้ไม่มีกล่องนะองค์นี้มีกล่องครบนะครับ นะเอาไวๆนะครับลูกพี่นะ เพราะว่า เนื้อบนๆติดเอาไว้เยอะไม่ค่อยดี <laughs> แล้วก็รุ่นนี้มนพการนะตอนนี้ เหลือสวยองค์หนึ่งไม่สวยองค์หนึ่งนะครับองค์นี้องค์สวยนะลูกพี่นะอยู่ 3,000 เอ๊ะ เดี๋ยวดูกันนะว่าองค์สวยหรือเปล่า อ๋อองค์นี้มีรอยนะครับ มีรอยจมูก โอเค องค์นี้มีรอยจมูกเลข1204นะพี่1204องค์มีรอยจมูกแล้ววันนี้เอา 3,500 นะลูกพี่นะ แสดงว่าเหลือไม่สวย2องค์เลย นะครับอันนี้เอา 3,500 นะครับ แล้วก็องค์นี้ก็ 3,500 เช่นกันนะครับที่ องค์ด่างนิดนึง นะครับ เนี่ย องค์ด่างๆตามตัวตามอะไรนะเลขโค้ด7028นะครับ ด่างๆหน่อย องค์นี้ ก็ 3,500 เช่นกันนะลูกพี่นะครับ เนี่ย คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะองค์ค้นนี่มาจัดเต็มเลยนะครับถ้าซีนเดิมไม่ออกเดี๋ยวมาแกะเลขโค้ดเล่นกันนะฮะแล้วก็ขาย 1,500 <laughs> ขาดทุน100เวรกรรม <laughs> นะลูกพี่ อ้าวมาชอบอันไหนยังไงครับพูดคุยสอบถามได้นะครับก็คือรับประกันแท้ทุกองค์นะฮะแล้วก็ คิดว่าเบาสุดแล้วนะลองดูลูกพี่ว่าชอบแบบไหนยังไงนะครับ อ่ะไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ